ปัญหาการทุจริตเป็นปัญหาที่มีความรุนแรง และกระจายตัวอยู่อย่างกว้างขวาง ทั้งในภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในหลายประเทศทั่วโลก และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทุจริตก็นับเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ทั้งยังนำไปสู่การสร้างช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำในสังคม และก่อให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย คะแนนการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index หรือ ซี พี ไอ คือดัชนีวัดระดับการรับรู้เรื่องการทุจริตในภาครัฐของแต่ละประเทศ มีความสำคัญคือ เป็นตัวชี้วัดระดับสากลที่ทั่วโลกใช้เปรียบเทียบระดับการทุจริตในแต่ละประเทศ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ระบบยุติธรรม และสถาบันรัฐ เป็นปัจจัยสำคัญต่อการลงทุน การค้า และความน่าเชื่อถือในสายตานานาชาติ โดยค่า ซี พี ไอ กำหนดค่าช่วงคะแนนเป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ศูนย์ เท่ากับมีปัญหาการทุจริตภายในประเทศอย่างรุนแรง หนึ่งร้อย เท่ากับไม่มีปัญหาการทุจริตภายในประเทศ ยิ่งคะแนนสูง หมายความว่าภายในประเทศมีการทุจริตต่ำ ค่าคะแนน ซี พี ไอ มีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตคือ คะแนน ซี พี ไอ ต่ำ สะท้อนการรับรู้ว่าประเทศนั้นมีการทุจริตในภาครัฐสูง คะแนน ซี พี ไอ สูง สะท้อนให้เห็นว่าระบบตรวจสอบได้ดี มีธรรมาภิบาลที่เข้มแข็ง สามารถชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่น การใช้อำนาจในทางมิชอบ การเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้อง เป็นต้น ค่าคะแนน ซี พี ไอ ของประเทศไทยในสายตาชาวโลก คะแนน ซี พี ไอ ของไทยในช่วงที่ผ่านมา ประเทศไทยมีค่าระดับคะแนน ซี พี ไอ อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสิบ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศที่ได้รับการประเมิน และมีค่าคะแนนอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ ถึง สามสิบแปด คะแนน ซึ่งน้อยกว่าค่าคะแนน ซี พี ไอ เฉลี่ยของโลก คือ สี่สิบสาม คะแนน ดังนั้น เห็นได้ว่าคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทย มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำอย่างต่อเนื่อง คะแนน ซี พี ไอ ของประเทศไทยทรงตัวมานาน แสดงถึงความท้าทายในการแก้ไขปัญหาทุจริต สาเหตุของค่าคะแนน ซี พี ไอ ต่ำ การให้และรับสินบน การทุจริตเชิงนโยบาย การเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มเฉพาะ การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียม การใช้อำนาจในทางมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ ส่งผลกระทบต่อตัวชี้วัดภาพลักษณ์ของประเทศ ความเชื่อมั่นของนักลงทุน และบริษัทข้ามชาติ เกณฑ์ประกอบการตัดสินใจในการลงทุน ภาพสะท้อนการบริหารการจัดการภาครัฐที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในประเทศ สำหรับประเทศไทย การทุจริตถือเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆของประชาชน นำไปสู่การสร้างช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคมให้แผ่วงกว้างขึ้น จากค่าคะแนนและการจัดอันดับ ซี พี ไอ สะท้อนให้เห็นว่าภาพลักษณ์การทุจริตของประเทศไทย ถูกมองว่ามีการทุจริตในระดับปานกลางถึงค่อนข้างรุนแรง ซึ่งถือเป็นสัญญาณสำคัญที่ต้องเร่งปรับปรุง พัฒนาและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการทุจริตในสังคมไทยให้เพิ่มมากขึ้น สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือสำนักงานปปทได้รับมอบหมายให้เป็นองค์กรหลักในการยกระดับค่าคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index หรือ ซี พี ไอ ร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยสำนักงานปปททำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนแบบบูรณาการ และเป็นองค์กรหลักในการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน วางมาตรการแนวทางการพัฒนากลไกในการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับค่าคะแนน ซี พี ไอ ให้สูงขึ้น การยกระดับค่าคะแนน ซี พี ไอ เท่ากับการยกระดับประเทศ ค่าคะแนน ซี พี ไอ ไม่ใช่แค่คะแนน แต่คือกระจกสะท้อนคุณภาพของประเทศ ทุกคนมีส่วนร่วมได้ คือไม่ให้สินบน และไม่รับสินบน กล้าร้องเรียนเมื่อพบเห็นการทุจริต สนับสนุนองค์กรที่มีความโปร่งใสในการดำเนินงาน เลือกผู้นำที่มีธรรมาภิบาล ประเทศที่โปร่งใส ช่วยดึงดูดการลงทุน เศรษฐกิจเติบโต ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนมีส่วนร่วมในการยกระดับค่าคะแนน ซี พี ไอ ได้ แค่เริ่มต้นด้วยการไม่นิ่งเฉย หากพบเห็นการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐอย่าปล่อยไว้ พบเห็นการทุจริต ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย แจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน ปปท หนึ่งสองศูนย์หก